อัลเลลู อัลเลลูอัลเลลูยา อัลเล ลู อัลเลลู ยา
องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราให้บัญญัติใหม่แก่ท่านทั้งหลาย ให้ท่านรักกัน เรารักท่านทั้งหลายอย่างไร ท่านก็จงรักกันอย่างนั้นเถิด
อัลเลลูยา อัลเลลูอัลเลลูยา
อัลเลลูอัลเลลู ยา อัลเลลูยา อัลเลลูยาอัลเลลูยา อัลเลลูอัลเลลู ยา พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามกบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้น นักกฎหมายคนหนึ่งยืนขึ้นทูลถามเพื่อจะจับผิดพระเยซูเจ้าว่า พระอาจารย์ ข้าพเจ้าจะต้องทำสิ่งใดเพื่อจะได้ชีวิตนิรันดร พระองค์ตรัสถามเขาว่า ในธรรมบัญญัติมีเขียนไว้อย่างไร ท่านอ่านว่าอะไร เขาทูลตอบว่า ท่านจะต้องรักองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านสุดจิตใจสุดวิญญาณสุดกำลังและสุดสติปัญญา ของท่าน ท่านจะต้องรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง พระองค์ตรัสกับเขาว่า ท่านตอบถูกแล้วจงทำเช่นนี้แล้วจะได้ชีวิต ชายคนนั้นต้องการแสดงว่าตนถูกต้อง จึงทูลถามพระเยซูเจ้าว่า แล้วใครเล่าเป็นเพื่อนมนุษย์ของข้าพเจ้า พระเยซูเจ้าจึงตรัสตอบไปว่า ชายคนหนึ่ง กำลังเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปยังเมืองเยริโค เขาถูกโจรปล้น พวกโจรปล้นทุกสิ่ง ทุบตีเขา แล้วก็จากไป ทิ้งเขาไว้อาการสาหัส เกือบสิ้นชีวิต สมณะผู้หนึ่งเดินผ่านมาทางนั้นโดยบังเอิญ เห็นเขาและเดินผ่านเลยไปอีกฟากหนึ่ง ชาวเลวีคนหนึ่งผ่านมาทางนั้น เห็นเขาและเดินผ่านเลย ไปอีกฝั่งหนึ่งเช่นเดียวกัน แต่ชาวสมาเรียผู้หนึ่ง เดินทางผ่านมาใกล้ๆเห็นเขาก็รู้สึกสงสาร จึงเดินเข้าไปหา เทน้ำมันและเหล้าองุ่นลงบนบาดแผลแล้วพันผ้าให้ นำเขาขึ้น หลังสัตว์ของตน พาไปถึงโรงแรมแห่งหนึ่งและช่วยดูแลเขา วันรุ่งขึ้นชาวสมาเรียผู้นั้น นำเงิน2 เหรียญออกมา มอบให้เจ้าของโรงแรมไว้กล่าวว่า ใช่ดูแลเขาด้วย เงินที่ท่านจะใช้เกินไปนั้น ฉันจะคืนให้เมื่อกลับมา ท่านคิดว่าในสามคนนี้ใครเป็นเพื่อนมนุษย์คนที่ถูกโจรปล้น เขาทูลตอบว่า คนที่แสดงความเมตตาต่อเขา พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า ท่านจงไปและทำเช่นเดียวกันเถิด พระวจนะของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเชิญนั่งค่ะ
ครับ ในวันนี้เราได้ฟัง พระวจนะของพระเจ้าบทที่หนึ่งและประวัติศาสตร์ที่มีเรื่อง ที่น่าสนใจมาก แต่มากกว่านั้นก็มีเรื่องเกี่ยวกับนบุญฟรานซิสด้วย เพราะฉะนั้น ไม่รู้ครับต้องการเทศสอน ยาว กี่นาทีก็ไม่เป็นไรครับเพราะมักไม่ชอบพูดยาวๆนะครับนานๆก็พยายามพูดสั้นๆนะครับพูดถึงนบุญฟรานซิสคิดว่า ในประวัติของนบุญฟรานซิสก็มีเรื่องเกี่ยวกับบทอ่านที่หนึ่งและประวัติศาสตร์ที่เราก็ได้ฟังด้วยนบุญฟรานซิสเป็นนบุญที่สำคัญมากครับที่มีชื่อเสียงมาก เขา อยู่ในครอบครัวที่รวยนะครับบิดาของเขาเขา ขายผ้าที่ค่าศูนย์ แล้วก็ครอบครัวของนบุญฟรานซิสในเมืองอาซีซี ก็มีชื่อเสียงก็รวยจริงๆนะครับ และเป็น ลูกคนเดียวนะในครอบครัว และบิดาของเขา ก็รู้สึกว่าลูกชาย จะเป็นลูกที่สำคัญที่ จะทำงานกับพ่อก็สุดท้ายเวลาพ่อก็ไม่อยู่เขาก็จะเป็นคนที่รับผิดชอบร้านนั้น และบิดาอยากให้ลูกฟรานซิสก็มีชื่อเสียง ในเมืองอาซีซีและ ในเมืองต่างๆด้วย และวันหนึ่ง บิดาของฟรานซิสก็นบุญฟรานซิส ทำให้ฟรานซิสก็ไป เป็นทหาร แต่ทหารไม่ใช่ทหารธรรมดาธรรมดาทหารที่มีม้าที่มี เสื้อสวยนะครับที่มี อาวุธก็มีดาบก็มีอะไรที่แปลกที่ดีนะครับเป็นทหารที่ สำคัญที่ไป สู้กับศัตรูเพื่อ ได้มีชื่อเสียงมากมากขึ้น แต่มีอะไรที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันนั้นนบุญฟรานซิสเป็นผู้ชายเป็นวัยรุ่นที่ชอบ ไปเที่ยวกับเพื่อน ที่ยังมีชีวิต ที่ไม่รู้จัก เก็บอะไรที่สำคัญในชีวิตของเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนก็ ไม่มีอะไรที่เขาก็ชอบ ในชีวิตของเขามากกว่าไป มีความสุขกับเพื่อนนะครับ แต่หลังจากที่เขาก็เป็นทหารก็ไป เขาถูกจับเขาไปในคุก หลังจากนั้นก็ไม่สบาย บิดาก็ใช้เงินให้ลูกชายเขากลับมา แต่ตั้งแต่วันนั้นนบุญฟรานซิสก็ไม่สบาย ไม่รู้ครับเป็นอะไร แต่รู้สึกว่าไม่สบายใจ และก็เริ่ม ได้ยินเสียง ของพระเจ้าที่เรียกเขา แต่ยังไม่เข้าใจพระเจ้าต้องการอะไร เขาก็รู้สึกก็ ไม่มีความสุข แล้วก็เริ่ม ใช้เงินของบิดาเพื่อช่วยของยากจน บิดาก็ไม่รู้แต่ฟรานซิสก็ใช้เงินเพื่อช่วยคนยากจน และเวลาพ่อบิดาก็รู้แล้วว่าฟรานซิสก็ทำแบบนี้บิดาก็โกรธกับลูก แต่ลูกก็วันหนึ่งก็ตัดสินใจ ไม่สนใจ บ้านของบิดาไม่สนใจเงินของบิดา เขาก็อยากเริ่มชีวิตใหม่ อยู่กับพระเจ้า และวันหนึ่งที่ หน้าบิดาหน้าพระสงฆ์หน้าทุกคนในเมืองนะครับ เวลาบิดาที่พาฟรานซิสหน้าพระสงฆ์เพื่ออธิบายว่าลูกชายคนนี้ทำอะไรที่แปลกๆก็เหมือนเป็นบ้าจริงๆนะครับนบุญฟรานซิสก็ถอดเสื้อ หน้าทุกคนและบอกว่าตั้งแต่วันนี้ต่อไปลูกก็มีบิดาคนเดียวที่เป็นพระเจ้า และเริ่มก็ใส่ชุด ธรรมดาธรรมดา และอยู่กับ ของยากจน และใน ใกล้ๆเมืองอาซีซีก็มี โบสถ์หนึ่งนะครับที่เล็กที่กำลังจะเสียไปนะครับ ก็ได้ยินเสียงว่าพระเจ้าที่บอกเขาว่าก็ช่วยสร้างโบสถ์ แล้วก็เขาก็ไปที่โบสถ์นั้นก็เริ่ม สร้างอะไร ให้โบสถ์นั้นก็ดีขึ้นหน่อยนะครับ แต่หลังจากนั้นก็มีไม้กางเขน ที่บอกว่า ไม่ต้อง พระเจ้าไม่เกี่ยวครับไม่สนใจโบสถ์นี้พระเจ้าสนใจพระศาสนาจักร และนบุญฟรานซิสก็ตั้งแต่วันนั้น เขาพยายามช่วยพระศาสนาจักรที่สมัยนั้น ก็มี พระศาสนาจักรเขาชอบ อะไรไม่ดีต่อพระเจ้าคือชอบอะไร อย่างเช่นเงินหรือ การเมืองเรื่องนั้นมากกว่า เรื่องที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับพระเจ้า เพราะฉะนั้นนบุญฟรานซิสไปหาพระสันตะปาปาและทำให้พระสันตะปาปาก็ฟังนบุญฟรานซิสและเริ่มเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในพระศาสนาจักรด้วยนบุญฟรานซิสก็เริ่มมีเพื่อนและเขาก็ตั้งคณะฟรานซิสกันแต่ปัจจุบันนี้ก็มี หลายพันคนที่เป็นเข้าคณะฟรานซิสกันของนบุญฟรานซิส หลังจากนั้นนบุญฟรานซิสก็แสดงความรักในพระเยซูเจ้ามากมายและนบุญฟรานซิสก็ขอจากพระเยซูเจ้า อะไรพิเศษเพื่อแสดงว่า พระเยซูเจ้าก็รักนบุญฟรานซิสมากเป็นพิเศษด้วย และวันหนึ่งนบุญฟรานซิสก็ได้แผลของพระเยซูเจ้าด้วย แผลตะปูของพระเยซูเจ้า ในร่างกายของฟรานซิสก็เหมือนกันนบุญฟรานซิสก็เป็นคนที่ธรรมดา ต่ำต้อยแล้วก็รู้จักรัก คนยากจนเป็นพิเศษ และรักความยากจนของเหมือนกัน ให้เราก็รู้จักช่วย คนที่ต้องการความช่วยเหลือของเราให้เราก็รู้จักเป็นคนที่ต่ำต้อยคนที่ก็รักความยากจนเหมือนนบุญฟรานซิสเพื่อแสดงว่า เรา มีลูกมีบิดาคนเดียวที่เป็นพระเจ้าและเราก็ไม่สนใจอะไรมากกว่านั้นด้วย
หน้า80 ล่องลอยไป จากพระทัยสู่พระทัยของพระองค์ เราประสงค์คือบูชา และได้เป็นเครื่องบันเทิงแด่พระองค์ พระคริสต์ทรงอุทิศพลีชีวิตบนกางเขนเป็นบูชา ให้โทษจากบาปของชาวเรา ให้เราพ้นจากมลทินสิ้นของภัย เป็นบูชาที่แสนยิ่งใหญ่ตามประสงค์ของพระบิดาด้วยใจพระทัย จึงขอ องค์พระบิดา โปรดรับบูชาจากดวงใจ ทั้ง สิ้นไป และกายใจ ของเราทรงเป็นบูชา เชิญยืนค่ะ
พี่น้องชมภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสัมปานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและคนทานทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลายถวายสักการบูชาแด่พระองค์ ขอกราบวอนให้ข้าพเจ้าทั้งหลายปรับตัวให้เหมาะสม ที่จะเฉลิมฉลองการรับทรมานและสิ้นพระชนม์ของพระบุตรบนไม้กางเขน ดังที่ท่านนักบุญฟรานซิสได้มีใจเลื่อมใสศรัทธาต่อไม้กางเขนด้วยเถิด ท่านนี้เราพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงทรงรำใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
เราขอพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์นิรันดร พระเจ้าผู้ทรงสัมปานุภาพเป็นกะเหมาะสมถูกต้องแต่จริงและเป็นมิมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลเพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าพระองค์โปรดให้ชีวิตศักดิ์สิทธิ์ของบรรดานักบุญ บันดาลให้พระศาสนจักรเข้มแข็งและมีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ ทางทรงแสดงให้เห็นชัดด้วยว่าทรงรักข้าพเจ้าทั้งหลายอย่างยิ่ง นอกจากนั้นแบบอย่างของบรรดานักบุญยังให้กำลังใจแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย คำวอนขอของท่านเหล่านั้นยังคงอุปถัมภ์ ค้ำชูอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้แผนการกอบกู้มนุษยชาติได้สำเร็จบริบูรณ์ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเต็มนิกรและมารดานมุมเปนี้จากกันว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุดเชิญคุกเข่าค่ะ
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง ทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาทรงพระจิตเจ้าบามาดันให้ปังและเหล้าองุ่นศักดิ์สิทธิ์เพียงเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย คนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงนิพพานขอพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปันนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงหางข้ามเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยและวังงุนขอพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่ารับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยิ่งยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาป สำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำกันนี้เพื่อระลึกเราเถิด ให้เราประกาศประจำลำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพพระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอมันดานชีวิตกับถ้วยโลหิตอมันดานของเรานี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลาย ให้มารับใช้ เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสต์เจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ให้มีความรักสมบูรณ์ เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส พระสังฆราชฟรานซิสเซเวียร์เกียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพ ตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคน โปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุด โปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดร กับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้า และบุญโยเซฟพระสดาคมพระนาง บรรดาข้าสาวกและบุญทุกท่าน บุญญราศีนิโคลัสและบุญญราศีชาวไทยทุกองค์ ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์ โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์
เชิญยืนค่ะ
อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสัมปานุภาพพระองค์ทรงพระสิริโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายพระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะพระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น
โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้ไปการผจญ แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวานใจรับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ก่อผู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษกับพระเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรแห่งความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสมาธิธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำรและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าให้กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิดเชิญคุกเข่าค่ะ
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมนเชิญนั่งค่ะ เชิญยืนค่ะ
ให้เราภาวนา โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับนี้ ช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้ประพฤติตามแบบฉบับนักบุญฟรานซิส ในเรื่องความรัก และมีความกระตือรือร้น เยี่ยงอัครสาวกเพื่อจะได้รับผลความรักของพระองค์ และถ่ายทอดความรักนั้นช่วยทุกคนให้รอดพ้นด้วยเถิด ท่านนี้ก็พึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระสันตะปาปะขอวันนี้คิดว่าจะรอวัน ศาสนานำใช่ไหมก็เราก็สุภาวนา วันตามาริยาสำหรับ พระสันตะปาปะวันนี้และสำหรับทุกคนที่เรารู้จักที่เขาชื่อนบุญฟรานซิสก็เหมือนกัน วันทามารี
เปี่ยมด้วยพระหฤทัยสถานพระเจ้าสถิตกับท่านผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆและพระเยซูโอรสของท่านทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารีพระมารดาพระเจ้าโปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาปบัดนี้และเมื่อจะตายอาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสัมปานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านตลอดเทิน
อาเมน
พิธีมิสซาขอบพระคุณจบแล้วจงไปปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้าหน้า158ในโลกที่เศร้าใจ ในโลกที่ หวัง ขอข้านำพลัง พระคงแผ่ไป ที่ได้เคยขัดใจ ขอข้าได้อภัย จงไปอยู่หนใด ข้านำความมั่นใจ ในโลกที่โศกใจ ในโลกที่สิ้นหวัง ขอข้านำพลัง วางใจในพระองค์ ที่เป็นแสงมืดมน ขอเป็นเช่นแสงเทียน ความทุกข์สุดจะทน ความสุขในบัดดลขอข้าเป็นคนที่นำไป โปรดให้ข้าพูดภาวนาธรรมในชีวิตอื่น มากกว่าการจะรอคอยให้เขามาเข้าใจ ด้วยการนำพระคริสต์สถิตในชีวิตอื่น ข้าจะได้ชื่นชมพระองค์ โปรดให้ข้าเป็นเครื่องมือทำตามน้ำพระทัย ดังที่องค์ทรงใช้เดินทางไปให้โลกา ด้วยการนำพระคริสต์สถิตในชีวิตอื่น ข้าจะได้ชื่นชมพระองค์